ภารกิจของวันนี้ฮะรายการเสื้อพาไปของเรานะครับผมจะพาทุกๆคนนะฮะ ไปดูร้านมือสองที่นี่หน่อยนะฮะว่า มันมีอะไรบ้างต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงใหญ่ๆ มันเป็นเมืองที่อยู่ไกลออกมาจากเมืองหลวงหน่อยนะครับชื่อว่าซุนสวางนะครับชื่อให้นะครับก็มาดูกันว่า ของในเมืองนี้มีอะไรแบบไหนบ้าง นะครับหรือว่าใกล้ๆกับเมืองนี้มีอะไรบ้างก็จะไปตะเวนลุยดูนะครับอย่างที่บอกครับไม่ได้อยู่ในเมืองหลวงครับเพราะว่าเมืองหลวงก็คงจะมีหลากหลายมากกว่านี้นะฮะเดี๋ยวเอาเป็นว่าจะพาไปชมพาไปเห็นพาไปดูเหมือนคอนเซปต์รายการเราเลยนะฮะเสื้อพาไปนั่นเองครับก็เหมือนเดิมนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าถ่ายได้ไหมนะครับแล้วก็บางร้านอาจจะไม่อนุญาตหรือห้ามถ่ายเห็นคนอื่นอะไรอย่างนี้นะฮะก็จะถ่ายมาเท่าที่ได้นะครับแล้วก็เอา footage มาแล้วก็จะเล่าให้ทุกคนฟังก็แล้วกันครับแบบนั้นก็ safe กว่านะครับผมอย่างที่บอกครับเราอยู่ต่างประเทศนะฮะ กฎหมายอะไรที่เราไม่รู้เราก็จะไม่ฝ่าฝืน นะครับผมเอาเป็นว่าคอยติดตามนะครับว่าวันนี้จะเป็นยังไงครับผมก็เตรียมตัวเรียบร้อยครับที่จะออกไปครับวันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนิดนึงนะฮะเดี๋ยวใส่เสื้อหนาวอีกสักตัวหนึ่งก็ไปลุยกันแล้วครับ แต่ก่อนจะไปดูนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดทุกๆอย่างนะฮะจะได้ไม่พลาดทุกการติดตามจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆเวลาเราอัปโหลดไปมันจะแจ้งเตือนคุณทันทีนะฮะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยครับผม คือต้องบอกก่อนเลยนะครับก็ ร้านมือสองในเมืองนี้ก็จะมีไม่เยอะมากนะครับอันนี้คือร้านแรกในตัวเมืองที่ผมแบบ ลองสุ่มๆไปดูนะครับก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เป็นเสื้อเชิ้ตซะส่วนใหญ่เนาะ เป็นสูทเป็นกางเกงนะครับเสื้อหนาวนะฮะเสื้อยืดจะน้อยมากแล้วก็เยอะไปทางเสื้อผ้าผู้หญิงนะครับ แล้วก็เดินไปอีกนิดนึงเราก็จะเจอพวกร้านแบบสปอร์ตอะไรอย่างงี้นะครับ แวะซะหน่อยใกล้ๆกันกับร้านนี้ก็จะมีเนี่ยฮะเจอเสื้อวงครับ Metallica แต่เป็นมือหนึ่งนะฮะ เป็นร้านแบรนด์ เนี่ยครับ Backstreet Boy Iron Maiden หน้าหลังสวยงามครับ Misfits ครับเป็นร้านที่มีเสื้อวงเยอะพอสมควรครับ ซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้สวยแล้วก็ราคาไม่แพงครับ AC/DC ก็มีนะฮะ Red Hot นะครับ และอีกหลายๆวงนะครับ Led Zeppelin ก็คือมันมีทั้งงานฮิปฮอปด้วยนะฮะ งานแรปทีแล้วงานเสื้อวงอะไรเงี้ยเยอะมากครับ ก็ร้านนี้ก็ถือว่าเป็นร้าน Official นะครับเพราะว่ามีลายเส้นของวงดนตรีด้วยนะครับ แต่เอาจริงๆการตามหาเสื้อยืดในต่างประเทศ ค่อนข้างยากมากนะครับในเมืองที่ผมอยู่นะฮะก็เลยตัดสินใจไปร้านอื่นครับก็เจอเนี่ยครับ Son of Anarchy เจอแผ่นเสียง ต่างๆอีกมากมายนะครับ CD นะฮะ ซีดีวงเก่าๆแผ่นเสียงไม่ว่าจะเป็นRolling Stone อะไรอย่างงี้ก็เจอนะครับ นี่ครับซึ่งถ้าเทียบจริงๆแล้วอ่ะอย่างแผ่นซีดีก็ประมาณ30 บาทนะครับแผ่นเสียงก็แล้วแต่ราคาความเก่านะครับอันนี้ก็เป็นร้านสเก็ตที่เข้ามาเจอแบรนด์นี้ฮะแบรนด์ระเบิดนะ X กับ Looney Tunes แบรนด์ Diamond ที่ต่างประเทศเนี่ยดังมากนะครับเราเจอในกระสอบบางคนโยนทิ้งก็มีนะซึ่งในต่างประเทศเขาฮิตมากนี่คือร้านสเก็ตโดยตรงเลยนะครับ เสื้อแก๊ปเสื้อต่างๆนานาในการเป็นมือสองเนี่ยนี่ครับเสื้อยืดมันก็จะเป็น ทั่วๆไปครับรื้อไปรื้อมาผมไปเจอของดีอยู่ตัวหนึ่ง นะครับ ต้องบอกว่าเฮ้ย ปกติราคามันแรงนะ ตัวเนี้ยก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆอวกาศมัดย้อมนะครับตะเข็บเดี่ยวทั้งตัวป้ายฟรุตนะฮะตัวนี้55โครโนครับถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ200กว่าบาทเกือบ300ประมาณเนี้ยครับก็เรียกว่าเจอของดีในดงนะฮะ1ตัวครับหลังจากนั้นก็ไปร้านการ์ตูนครับก็มีพวกวายร้ายพวก Looney Tunes Bugs Bunny ต่างๆที่เป็นคอลเลกชันในฤดูกาลนี้ที่ออกมาครับเป็นป้าย Official นะครับ ในโซนเดินป่าต่างๆนะครับ เราก็จะเจอพวกเสื้อกันหนาว อุปกรณ์เดินป่า นะครับซึ่งราคาไม่แพงนะครับ บางแบรนด์ที่เราอาจจะเคยเห็นที่มีราคาแพงอยู่ที่นี่บางตัวไม่แพงแต่บางตัวที่ไทยไม่แพงที่นี่ก็แพงอะไรอย่างเงี้ยนะครับกางเกงผ้าร่ม Nike Adidas Puma เยอะมากครับแล้วก็เสื้อกีฬาต่างๆเนี่ยเยอะจริงๆครับที่ประเทศนี้นะซึ่งคุณภาพดีเวอร์ครับดีจริงๆครับ ไม่แปลกใจครับที่นี่เขาขายเป็นปกติเวลาเราเจอในกระสอบเราก็จะแบบเฮ้ยทำไมมันติดมาวะอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นผมก็เดินทางไปต่อครับอีกเมืองนึงนะครับ คือที่เนี่ยร้านมือสองทุกร้านจะเรียกว่า second hand นะครับเราก็เดินเดินเดินดู ผมพยายามไปหลายๆร้านเนาะก็จะได้มีภาพมาให้เพื่อนๆได้ดูนะครับนี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งครับที่เดินเข้ามาดูนะครับ ร้านนี้ส่วนใหญ่จะค่อนข้างเก่ามากนะครับเสื้อตั้งแต่แบบโอ้โหสมัยก่อนครับหนังสือนิตยสารแมกกาซีนนะครับ โซนหนังนะฮะ แล้วก็มีโซนแผ่นเสียงนะครับซึ่งร้านนี้ผมได้แผ่นเสียงของวง BG มาด้วยนะครับในราคาที่บอกเลยว่า ไม่แพงครับ20 บาทเท่านั้น นะครับถูกมากครับแล้วไปอีกร้านหนึ่งครับอันนี้คือ search มาเลยครับคือบรรยากาศเก่ากึกครับ เหมือนเป็นคล้ายๆโกดังทำเองอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ วินเทจมากๆครับร้านนี้เข้าไปก็ของเก่า กล้องเก่าซีดีเก่าเนี่ยครับมี Cat ด้วยครับมี Rod Stewart Collection นะครับ แล้วก็มีซีดีหนังซีดีเกมมากมาย นะครับไปร้านต่อไปครับร้านนี้ก็จะมีเยอะมากครับ เป็นเน้นของใช้งานนะครับอันนี้ร้านนี้คือไกลที่สุดแล้วครับเป็นแบบเดินทางประมาณ30โลเพื่อจะมาดูนะครับซึ่งบอกเลยว่าร้านนี้ ของจะเน้นไปทางของบ้านๆนะครับ ผ้าไหมอุปกรณ์กีฬาของเด็กๆที่ไม่ใช้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เสื้อยืดแทบไม่มี นะครับเรียกว่าน้อย ร้านนี้เนี่ยผมจะได้เป็นซีดีและแผ่นเสียงกลับบ้านมานะครับ แต่ว่าเสื้อยืดไม่มีเลยนะครับ เมืองมันค่อนข้างแบบเล็กนะฮะแล้วก็เข้าใจได้ครับว่าเป็นอากาศหนาวเสื้อยืดก็ไม่ค่อยใส่อยู่แล้วส่วนมากก็อาจจะแขนยาวไปเลย อะไรอย่างนี้หรือสเวตเตอร์หรือเสื้อคลุมอะไรอย่างนี้นะครับ งานศิลปะภาพวาดเครื่องแก้วเครื่องครัวนะฮะ ร้านมือสองที่เนี่ยคือแบบ ใครที่ชอบของมือสองของวินเทจเนี่ยผมว่าติดใจ วิดีโอมาโนวอนะครับวิดีโอใจเกเร <laughs> แล้วก็นี่ก็เป็นร้านสุดท้ายครับที่ผมเข้าไปดูก่อนที่จะกลับบ้าน ร้านนี้เนี่ยเรียกว่าของดีเยอะมากครับ แต่เหมือนเดิมครับไม่มีเสื้อยืดครับ มีแต่เป็นแนวแบบ ไม่ใช่แนวที่เราเล่นกันนะครับก็เป็นเสื้อทั่วไปครับเสื้อแบรนด์เสื้อผ้าพื้นเสื้อ Nike Adidas นะครับอะไรประมาณนี้ นะซีดีเก่า Sons of Anarchy อีกแล้วเนี่ยครบเซตใครสะสมเนี่ยโดนแน่ๆฮะ นะครับแล้วก็แผ่นเสียงวงเก่าๆวง sweden เจอวงต่างประเทศบ้างนะฮะยอดนิยมอะไรอย่างเงี้ยเจอหมดครับ Mötley Crüe เรียกว่าโหถือว่าเป็นประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตนะครับที่เราได้ไปเดินสำรวจอยู่ตรงนั้นนะครับเก็บภาพมาฝากเพื่อนๆนะครับยังไงเดี๋ยวไปฟังผมสรุปอีกทีหนึ่งนะครับเอาแล้วครับผมก็เรียบร้อยนะฮะหลังจากไปทัวร์มาหลายร้านอยู่เหมือนกันนะครับต้องบอกก่อนว่าภาพที่เห็นเมื่อสักครู่นั้นก็เป็นการรวบรวมหลายๆแบบ footage หลายๆวันที่ไปมานะฮะบางวันร้านนั้นปิดร้านนี้เข้าไม่ได้หรือเป็นวันหยุดบางวันมันจะเป็นแบบวันร้านปิดหรือว่าวันหยุดประจำสัปดาห์ของเขานะฮะหรือวันหยุดของประเทศนี้อะไรเงี้ยก็ปิดเหมือนกันจากที่เห็นนะฮะก็จะมีหลายๆแบบนะฮะส่วนมากเนี่ยที่นี่เนี่ยณเมืองนี้นะฮะก็จะเป็นของมือสองเป็นหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็น ถ้วยแก้วจานชามรองเท้าเสื้อผ้า อุปกรณ์ต่างๆที่ดูเก่าๆวินเทจนะครับพวกกล้องฟิล์มอะไรเงี้ยก็เยอะมากนะครับซึ่งหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มาทีไรผมจะซื้อกล้องฟิล์มกลับไปนะครับไปตกแต่งบ้านหรือไปใช้บางอันก็ยังใช้ได้ดีอยู่ในราคาที่แบบถูกมากนะครับข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะฮะในร้านมือสองของเมืองนี้นะฮะต้องบอกว่าจะไม่ค่อยมีเสื้อวินเทจเท่าไหร่ครับน้อยครับน้อยมากครับแทบจะไม่เจอส่วนมากเนี่ยเขาจะขายแต่เสื้อของประเทศนี้นะฮะของที่อยู่ในเมืองนี้นะฮะ ยกตัวอย่างพวกแบบเสื้อกีฬานะฮะเสื้อ Adidas Nike Puma อะไรเงี้ยเยอะมากครับ ก็คือทั้งเสื้อแบบเสื้อใส่วอร์มนะฮะเสื้อยืดเนี่ยก็พอมีนะครับแต่ถ้าเจอพวกแบบ Marvel Tasmanian อะไรเงี้ยไม่มีเลยนะครับแล้วก็เสื้อแบรนด์ H&M เสื้อแบรนด์157 เสื้อแบรนด์อื่นๆที่ขายในเมืองนี้อยู่แล้วนะฮะก็คือเป็นของมือสองคนเมืองนี้นั่นเองยังไม่มี import จากต่างประเทศหรือจากยุโรปเข้ามาสักเท่าไหร่นะครับก็คือเจอแต่น้อย นะฮะแล้วก็มันจะไม่เหมือนกับโซนอเมริกาหรือไม่เหมือนกับร้านในสต็อกโฮล์มซะทีเดียวนะฮะซึ่งใหญ่กว่าซึ่งเมืองนี้นะครับก็อาจจะเล็กกว่าสต็อกโฮล์มนะครับผมแต่ว่าความหลากหลายนะครับมันก็ทำให้สินค้าก็น้อยลงไปด้วยนะครับก็จะเป็นเฉพาะกลุ่มมากกว่าเสื้อกันหนาวเนี่ยเพียบเสื้อหนังเพียบรองเท้าหนังเพียบพวกแบรนด์พวกกล้อง แผ่นซีดีหนังสืออะไรเงี้ยหรือหนังเก่านะฮะมีให้เล่นเหมือนกันครับแต่ว่าเสื้อยืดมือสองอ่ะ น้อยครับด้วยความที่ต่างประเทศเป็นเมืองหนาวด้วยแหละเนาะความฮอตฮิตของมันเนี่ยจะไม่เท่า เสื้อกันหนาวหรือเสื้อแขนยาวนะครับ แต่ว่าพอหน้าร้อนคนก็มานิยมมาขายครับวันนี้ก็ยังไม่เข้าหน้าร้อนดีนะครับก็ที่ไปดูมาก็ประมาณหนึ่งครับได้ความรู้แล้วก็พาทุกคนไปดูด้วยนะฮะอย่างที่บอกครับบางอย่างอาจจะถ่ายไม่ได้นะฮะก็ทำได้แค่ถ่ายให้ดูว่าไปไหนมาบ้างไปเจออะไรมาบ้างหน้าตาของต่างประเทศเป็นยังไงร้านมือสองเนี่ยมันมือสองยังไงมันขายอะไรนะฮะเอาเป็นว่าตัวผมเองเนี่ยก็ชื่นชอบเดินร้านมือสองอยู่แล้วฮะมาประเทศนี้ทีไรเนี่ยต้องเดินทุกครั้งครับเดินตลอดอ่ะ มันก็จะอัปเดตไปทุกอาทิตย์นะฮะของใหม่ของเก่ามา บางอย่างเอาไปประดับบ้านบางอย่างมันถูกเกินอะอะไรเงี้ยก็มีนะกล้องฟิล์มแค่แบบ30โคโนที่นี่นะฮะก็ประมาณ100กว่าบาทนะ150 170ประมาณในบ้านเราอะนะฮะแต่ว่าเหมือนกันครับใช้ได้หรือเปล่าก็ต้องศึกษาเองตาดีได้ตาร้ายเสียอ่ะเดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าโดนอะไรมาบ้างฮะโดนตกมาเยอะเหมือนกันครับ อย่างแรกฮะที่ผมพาไปดูนะฮะมันจะมีทั้งร้านมือหนึ่งนะฮะ ร้านของใหม่ๆนะฮะเนี่ยผมจัด Eminem มาฮะ1ตัวครับ ตัวนี้ครับเป็น Eminem Bravado เลยนะฮะ ของยังไม่แกะออกจากถุงเลยครับสวยงามจริงๆครับ มี เป็นป้ายห้อยนะฮะป้ายห้อย BC เนี่ยฮะ นะครับ แล้วก็เป็นตัวนี้เป็น Freddie ฮะ Freddie Mercury นะฮะ ตัวนี้ร้านเขาบอกว่าเขานำเข้ามาจากอังกฤษเลยนะฮะ นี่ฮะ ซึ่งผมมองว่าลายดีมากครับ แล้วก็หาไม่ค่อยเจอด้วยนะฮะ ราคาไม่แรงนะฮะตัวนี้ อย่าง Eminem อย่างเงี้ยซื้อตอนเขาบอกว่าเขาเซลล์อยู่เหลือ 99 นะฮะ ก็ประมาณ 300 กว่าบาท อย่าง Queen เนี่ยครับก็ไม่แพงนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นราคาที่ดีในการที่เราจะ สอยมันครับ <laughs> เรียกว่าเป็นข้ออ้างนะฮะ มีแมทาลิก้านะฮะ ตัวนี้ครับสวยๆครับ เป็นผมชอบความนิ่มของผ้ามากครับ แล้วก็สีมันสวยนะ เป็นป้าย Metallica Under License นะครับ เป็นฟิตหน่อยครับ นี่ครับ สวยครับ หน้าเดียวครับตัวนี้ มีร้านเดียวกันนะครับ มีเนวาน่าครับ ตัวนี้ครับเนวาน่า 2022 นะครับผม เป็นปีล่าสุดนะฮะลายนี้นะฮะ ของแท้นะฮะทุกคนเป็นลิขสิทธิ์เลยนะฮะนี่ฮะเป็นลิขสิทธิ์เนวาน่านะครับทำร่วมกับร้านนี้ครับ ทำร่วมกับร้านที่ผมไปเดินมานะครับร้านแคลิ่งนะฮะ ป้ายมันอยู่นี่ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะครับ นี่ครับแท็กเถิกครบครับนี่ครับเป็น Merch Traffic นะฮะแล้วก็เนวาน่านะครับ ACDC ครับตัวนี้คือชอบลายหลังมันนะฮะที่ผมเจอครับก็เป็นปั๊มคอนะฮะ ลายหลังสวยครับทัวร์96ครับ นะครับลายหน้าเป็นแองกัสยังนะฮะ ก็เหมือนกันครับลิขสิทธิ์ ACDC ครับ ลิขสิทธิ์ ACDC เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น 2021 ครับผม BV Under License Epic Light นะฮะ acdc.com นะครับราคาเท่ากับ Nirvana เมื่อกี้ครับ ถือว่า โอเคเลยฮะผมว่างานดีครับสวยครับ ซึ่งเป็นการ X กันนะครับระหว่างร้านที่ไปซื้อมาครับร้าน Caring เนี่ยครับแล้วก็กับแบรนด์ ACDC หรือ Nirvana หรือ Metallica ก็ตามนะครับอย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ชอบส่วนตัวครับ007ครับ นะครับตัวนี้ มีปั๊มแล้วก็มีทำกับ Gildan นะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสั่งออนไลน์มานะฮะตัวนี้สั่งออนไลน์มานะครับ แม็กหน้าหลังเลยครับป้าย Gildan นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับผมที่ไปเจอจากร้านมือสองนะฮะตามที่เห็นในคลิปนะฮะตัวนี้เลยครับโคตรสวยครับทุกคน ตะเข็บเดี่ยวทั้งตัวนะครับป้าย Fruit of the Loom ครับ นี่ครับป้ายมือสองยังอยู่เลยครับ ป้ายมือสองยังอยู่เลยครับ55ของที่นี่ครับ53ประมาณ200กว่าบาท250ประมาณนี้นะครับ250ถึง300นะ ถือว่าได้ของดีราคาถูกนะครับผม ซึ่ง มันไม่ฮิตไงที่เนี่ยถ้าเจอร้านอย่างนี้สักแบบ10ร้านนี่ผมยิ้มเลย นะครับเพราะเขาไม่ฮิตกันนะครับ เพราะว่ามันหนาวครับผมเสื้อยืดแต่จะมาฮิตช่วงหน้าร้อนนะครับก็อาจจะมองแค่เป็นลายสวยงามนะครับซึ่ง ในราวเดียวกันเนี่ยแต่เป็นแบบ พวกเสื้อ Adidas หรือว่าเสื้อแบรนด์ Jack and Jones อย่างเงี้ย ก็ประมาณ95หรือว่า105 120ประมาณนี้นะครับซึ่งตัวนี้ถือว่าถูกมากครับแล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับจะมีพวก แผ่นเสียงซีดีอะไรเงี้ยซึ่งผมเนี่ยอยากได้ไปประดับบ้านมานานแล้วนะฮะแล้วก็เครื่องเล่นแผ่นเสียงที่บ้านเนี่ยยังไม่ได้ใช้งานสักทีครับเดี๋ยวจัดหน่อย แต่ว่าระหว่างนั้นก็ไปเจอเทปแบบเทปฮิตๆเหมือนกันนะฮะ พวกเนี่ยวงที่ผมชอบนะฮะ อย่างอันเนี้ย Aerosmith ครับอัลบั้มนี้ฮะ อัลบั้มนี้ฮะ Get a Grip นะฮะ20เท่านั้นครับราคาเห็นกันเลยนะฮะราคาอยู่ด้านหลังครับ20เท่านั้นครับ20ก็ประมาณ100อ่ะ80 บาท100นะครับประมาณนี้ครับ ซึ่งข้างในก็จะมีแผ่นชัดเจนครับ แผ่นยังดีอยู่เลยครับไม่มีรอยครับ1993นะครับ Geffen Record นะครับอ่านผิดขออภัยนะครับ แผ่นยังอยู่ดีครับข้างในมี โหนึกถึงแบบ feel วินเทจเลยอะทุกคน feel แบบเก่าจัดอะข้างในอะเรามาแกะดูนะฮะ นี่ครับก็จะมีพวก รายชื่อเพลงนะฮะโอ้ยกลัวขาดจังเลย น่าจะไม่รอดครับน่าจะผ่านการเปียกมาพอสมควรครับ ประมาณนี้แล้วกันครับ เราก็ได้เห็นสิ่งที่เราแบบไม่รู้จักไม่คุ้นเคย มากมายครับ มาต่อกันที่อันต่อไปครับวง U2 ครับ อันนี้วง U2 ครับผม Vertigo featuring the hit single Vertigo นะฮะ U2 How to Dismantle an Atomic Bomb นะฮะ อัลบั้มนี้นะฮะอ่านผิดขออภัยเหมือนเดิมครับ 10 ครับ ก็ประมาณ40 บาทประมาณนี้ครับไม่เป็นอย่างนี้ครับก็จะมีอันนี้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องไปเปิดดูว่ามันเป็นยังไง มีภาพโฟโต้เบาๆครับ โอ้ยสวยนะโอ้เป็นโฟโต้แบบนี้นะฮะ เป็นหน้าสมาชิกนะฮะนี่ฮะ ถือว่าเป็นราคาที่ดีนะฮะเป็นราคาที่ดีเลยครับ ในการที่ยุคนี้ด้วยนะมันอาจจะลดตามยุคสมัยนะครับผมก็เก็บสะสมไปครับเก็บสะสมนะครับ Green Day อ่ะ Green Day อัลบั้มนี้นะฮะ อัลบั้มนี้ผมฟังทันอยู่นะครับอัลบั้มนี้10เหมือนกันครับ Green Day ครับ10ก็ประมาณ40ครับรู้สึกจะปี2004เหมือนกันนะครับ ผมเห็นปั๊มอยู่เมื่อกี้แต่ว่ามันจางอะปั๊มที่แผ่นมีครับ2004ครับ โอเคครับ แล้วก็นี่วงที่ผมชอบมากครับ นี่ อันนี้เก่าหน่อยนะ1986นะฮะ เป็นแผ่นแบบว่าเลี่ยมๆเลย1986ยังสภาพดีขนาดนี้ครับเอาไปเลยครับ40 บาทครับ เป็นแบบแค่10 โครโนเท่านั้นครับ ก็คือใครที่ชอบเก็บสะสมผมบอกเลยว่ายิ้มครับ ยิ้มไปเลยนะฮะ อ่ะสุดท้ายครับเป็นแผ่นเสียงครับ ที่ผม เจอแบบเป็นวงอเมริกันหรือว่าเป็น ที่ผมรู้จักกันแล้วกันนะครับส่วนมากก็แน่นอนครับเราอยู่ที่ประเทศ sweden ก็จะเจอแต่วง sweden นะฮะ นี่ คนนี้ครับเพลงเพราะสุดๆครับผมไลโอเนลนะครับ นี่ครับเพลงนี้เขาก็จะบอกว่า The Hit Single Say You Say Me ครับ Dancing on the Ceiling นะอ่านผิดขออภัยครับ ซึ่งความคลาสสิกของมันครับ นี่ โคตรเฟี้ยวครับทุกคน โคตรเฟี้ยวครับ เห็นไหมฮะ ไม่รู้ครับมันสะท้อนหรือเปล่าโคตรเฟี้ยวครับ โอ้โหความคลาสสิกของแผ่นเสียงอะนะฮะ แล้วก็อันนี้ครับ แล้วก็อันนี้ครับผมชอบเพลงของเขาครับ แล้วก็ ปกสวยด้วยครับ เหมาะกับการไปประดับบ้านนะฮะ เพลง I Just Call It to Say I Love You นะฮะ ใครเคยฟังก็ต้องจำได้แน่นอนครับ นี่ครับเป็นโอ้โหสมัยก่อนนะฮะ นี่ครับ สุดจริงครับ สุดจริง แล้วก็อันนี้ได้ถูกมากครับ BG ครับ ประมาณ 20 บาทครับ ก็5เหรียญนี่เนี่ยครับ 5 โคโน่นะฮะ BG นะทุกคน BG ครับ How Deep Is Your Love อะไรพวกนี้ฮะ แต่นี้น่าจะเป็นอัลบั้ม Spring อัลบั้ม Spirit Having Flow นะครับ อัลบั้มนี้นะฮะ ซึ่ง ต่อปี 1979 ครับ ต่อปี 1979 นะครับ อยู่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ยังสภาพโอเคครับ เปิดนี่ข้างในก็จะเป็นแบบ ภาพปกนะครับ ภาพสมาชิกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ถ้าเอาไปฟังก็เพลินครับ เอาไปสะสมเอาไปแบบประดับบ้านก็เฟี้ยวครับ 20 บาทอะคุณ 20 บาทนะครับ มาดอนน่าครับ ปกสวยมากครับ ผมชอบนะ ปกนี้ครับ มีปั๊มวอร์เนอร์ด้วยครับ ปั๊ม 1986 เหมือนกันครับ ต่อมาครับก็เป็นอีกวงหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ ซึ่งเพลงของเขาเนี่ยที่ผมชอบก็คือ All Out of Love นะครับ ซึ่งอัลบั้มนี้ไม่ใช่นะฮะ อันนี้เป็นอีกอัลบั้มหนึ่งนะนี่ครับ ยังไม่เจอนะ ถ้าเจออัลบั้มนั้นเนี่ยผมชอบมาก ซึ่งอันนี้ต่อปี 1982 ฮะทุกคน 1982 สุดจริง แล้วก็ที่เจอแบบเซอร์ไพรส์ครับ ก็คือ Rolling Stone ครับ The Rolling Stone นะครับ เป็น 2 แผ่นนะครับ ผมให้ดูเลย โคตรสวยครับ นะครับ โคตรสวยครับ ชุดนี้ก็คือปี 1977 นะครับ 1977 นะครับ มันตอกปีไว้ข้างล่างนะครับ 1977 นะครับ อันนี้เขียนว่า Love You Life นะครับ The Rolling Stone อันนี้ได้มา 95 ครับ 95 เหรียญก็ ประมาณเกือบ 350 400 ประมาณนี้ครับ นี่ครับข้างใน นะครับ 1977 มีตอกชัดเจนครับ แผ่นสกรีนด้วยนะครับ ก็ถือว่าของดีครับของดีครับเดี๋ยวยังไงเนี่ย ผมจะทำคลิป ที่มีพวกแผ่นเสียงมีพวกซีดีที่ผมได้เจอที่ประเทศนี้อีกนะครับ หลักๆก็เนี่ยครับ มีลายเซ็นด้วย เซ็นว่ามันคือปีไหนอะไรยังไงนะครับ ถ้าเป็นลายเซ็น นักดนตรีผมยิ้มเลยนะ นี่ฮะ คือเราได้ความคลาสสิกอะคุณ คือโหราคานี้นะกับความคลาสสิกปีเก่าๆคือผม ชอบเลยอะแล้วก็ พอเห็นห่อพลาสติกอะผมเข้าไปดูเลยอะ <laughs> ปรากฏว่าเฮ้ยเป็น Rolling Stone แล้วเป็นอัลบั้มเก่ามากด้วยนะครับ อ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับผมก็โห เรียกได้ว่าได้มาหลายอย่างเหมือนกันนะครับอาจจะ ไม่ได้แบบ ว้าวๆอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ไปร้านในเมืองใหญ่เดี๋ยวจัดคลิปมาให้ดูอีกนะฮะนี่ก็คือร้านในเมืองที่ผมอยู่นะครับเท่าที่มีนะเท่าที่มีเจออันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังพาไปเห็นพาไปดูนะครับผมพาทำความรู้จักด้วยนะฮะอย่างแผ่นเสียงอะไรพวกนี้หรือเสื้อบางตัวนะครับรวมถึงมี2ตัวนะที่ได้มาแต่ซักอยู่นะฮะคือ ACDC ที่เป็น ระฆังกับเป็นลายไฟนะครับผม Liquid Blue นะครับก็ได้มาเหมือนกันราคาพันกว่าบาทนะถ้าเป็นราคาบ้านเรานะพันกว่าบาทนะครับก็ถือว่า เปิดโลกแล้วกันครับผมราคาเนี่ยมันไม่ตายตัวอยู่แล้วไม่ว่าเสื้อนั้นจะอยู่ที่ไหนนะครับเสื้อ มันมีคุณค่าในตัวของมันอยู่แล้วนะครับอยู่ที่คุณ ผู้ซื้อหรือคุณผู้ขายนะฮะจะให้ความสำคัญมันยังไงอยากขายเท่าไหร่อยากซื้อกันเท่าไหร่นะครับผมก็เป็นการมาแชร์กันแล้วกันนะครับกับรายการเสื้อพาไปของเราใน EP นี้นะครับเอาเป็นว่าถ้าชอบใจอยากเห็นคลิปอะไรแบบนี้อีกนะครับเจอกับผมเม่นหรือว่าดุ๊กหรือว่าจะเป็นหมั่นโถนะฮะก็สามารถคอมเมนต์คุยกันได้เลยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราอัปโหลดมานะครับผมติดตาม Facebook ได้นะครับเสื้อยืดมือสองติวานนท์นะครับติดตาม TikTok ก็ได้เช่นเดียวกันชื่อเดียวกันเลยครับมีหลากหลายคอนเทนต์ให้คุณเสพนะครับผมถ้าชอบนะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมเรียกได้ว่าพอประมาณนะครับผมต้องไปก่อนนะครับผมและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับจะเป็นเรื่องอะไรเสื้อพาไปจะพาไปไหนไปดูไปเห็นอะไรติดตามให้ดีนะครับผมวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ